ยังคงรักษาโมเมนตัมเก็บชัยชนะได้ต่อเนื่องเลยครับสำหรับเชลซีของเอนโซ มาเรสกาที่นับรวมทุกรายการพวกเขาชนะรวด 4 เกมติดต่อกันเข้าไปแล้วไล่ตั้งแต่เปิดบ้านเฉือนเบนฟิก้าเก็บลิเวอร์พูลนาทีบาปเกมบิ๊กแมตช์บุกตบนอตติงแฮมฟอเรสต์ก่อนจะถล่มอาแจกยับเยินนัดล่าสุดในลีกขึ้นมาอันดับ 5 ส่วนบอลยุโรปรั้งอันดับ 11 แต่ช่องว่างห่างจ่าฝูงแค่ 3 แต้ม ฟอร์มเข้าฝักแบบนี้ถ้าได้ดูทีมรักไปด้วย กินบราวนี่คิวบ์คุกกี้ช็อกชิพไปด้วยคงเพลินไม่น้อย นี่คือขนมที่เดอะโมเมนต์ใส่ใจทุกกระปุกตั้งใจทำไม่แพ้คอนเทนต์ไปตามพิกัดที่ผมปักไว้ด้านล่าง อยากให้เพื่อนๆได้ลองชิมสักครั้ง รับรองไม่ผิดหวังครับ เอาล่ะกลับมาต่อกันที่เชลซี แมตช์เมื่อคืนพวกเขาเปิดบ้านถล่มอาแจก 5-1 ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนี่ต้องบอกว่าสิงห์บลูทำผลงานได้ร้อนแรงเกินต้าน จะภาพนักเตะผลัดกันยิงไม่ซ้ำหน้า บรรดาดาวรุ่งตัวสำรองหลายคนได้รับโอกาส ต่างก็เล่นดีโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยม แถมทีมได้ rotation ผู้เล่นตัวหลักไปด้วย หรือจะอีกโมเมนต์ที่ทำเดอะบลูส์ใจฟูยิ้มตามกันแก้มปลีกับไทม์ไลน์ท้ายครึ่งแรกจังหวะทีมได้จุดโทษลุ้นเพิ่มสกอร์หนีห่างเป็น 4-1 ปกติถ้าโคพาลเมอร์ไม่อยู่ในสนามเอนโซ เฟร์นันเดสจะเป็นคนรับหน้าที่สังหารจุดโทษไม้ 2 อย่างไรก็ตามไม่กี่นาทีก่อนเอนโซเพิ่งซัดจุดโทษให้ทีมไปหยกๆโดยที่ play นั้นตัวเขาเป็นคนโดนเสียบล้มในกรอบเขตโทษก่อนจะลุกขึ้นมายิงเองตามหน้าที่ตัดภาพมา 5-6 นาทีให้หลังมาทีมได้จุดโทษอีกครั้งถ้าเอนโซจะหยิบบอลมายิงอีกก็ถือเป็นเรื่องเข้าใจได้อย่างไรก็ตามมิดฟิลด์สิงห์บลูกลับทำในสิ่งตรงกันข้ามครับโดยความที่ช็อตนี้เอสเตวาวินเลียนเป็นคนเรียกฟาวล์บวกกับเอนโซเองก็เพิ่งซัดจุดโทษไป1ลูกเมื่อเห็นว่าสปิริตทีมต้องมาก่อนและหันไปมองรุ่นน้องที่ต้องการเรียกความมั่นใจเอนโซก็เดินหยิบบอลไปให้เอสเตวาทำหน้าที่ซัดโทษแทนเขาแบบไม่ลังเลพร้อมกับสวมกอดให้กำลังใจน้องเล็กท่ามกลางเสียงปรบมือจากเดอะบลูส์ดังขึ้นในสแตมฟอร์ดบริดจ์อารมณ์แบบลูกแรกพี่ยิงแล้วจุดโทษนี้ตานายบ้างสำหรับเอนโซ เฟร์นันเดสเกมกับอาแจกเจ้าตัวรับหน้าที่ขัดตาทัพทั้งสวมปลอกแขนกัปตันต่อจากริสเจมส์และมือสังหารจุดโทษแทนพาวเมอร์ที่ไม่ได้อยู่ในสนามกันทั้งคู่เรื่องน่าประทับใจคือเอนโซทำหน้าที่ได้ perfect สมบูรณ์แบบทั้งในแง่พี่ใหญ่เป็นผู้นำน้องๆและนักเตะผู้คอยสร้างบรรยากาศเข้าใจสปิริตภายในทีมโอเคจากตรงนั้นสลับไปหลังผู้ตัดสินเป่านกหวีดให้สัญญาณแน่นอนว่าเจ้าหนูบราซิเลียนยิงได้เฉียบคมไม่มีพลาดลูกนี้ต้องยอมรับว่าเอสเตวาวยิงดีมากๆครับแม้โกคู่แข่งจะไปถูกทางแต่บอลพุ่งเสียบเสาหมดสิทธิ์เซฟเชลซีนำห่างอาแจก 4-1 ภาพต่อเนื่องหลังบอลซุกตาข่ายเอนโซวิ่งเข้ามาดีใจกับเอสเตวาวเช่นเดียวกับเอสเตวาวที่ไม่ลืมหันมาขอบคุณรุ่นพี่ที่เสียสละยกจุดโทษลูกนี้ให้อย่างใจกว้างสำหรับเอสเตวาวนี่คือประตูแรกของเขาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่สำคัญประตูนี้ยังส่งให้เจ้าตัวกลายเป็นนักเตะอายุน้อยสุดในประวัติศาสตร์ผู้ทำประตูให้เชลซีในรายการ UCL ด้วยวัยเพียง 18 ปี 5 เดือนกับอีก 29 วัน ที่โคตรเท่คือเอสเตวาลทำลายสถิตินี้ของมาร์คกิลเพื่อนร่วมทีมที่เพิ่งยิงได้ก่อนหน้าเกมเดียวกันสำหรับมาร์คกิลเมื่อคืนเขาขึ้นแท่นนักเตะอายุน้อยสุดผู้ยิงประตูให้เชลซีในถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกที่ 19 ปี 9 เดือน 19 วันแต่สถิติที่ว่านั้นอยู่ได้เพียง 33 นาทีก็โดนเอสเตวาลแซงกันแบบเรียลไทม์เรียกว่าทำลายสถิติกันในเวลาเพียงครึ่งชั่วโมงอ่ะความคลาสสิกอีกอย่างคือสถิติดังกล่าวเกิดขึ้นได้เพราะรุ่นพี่อาร์เจนตินายกจุดโทษให้รุ่นน้องบราซิลทำหน้าที่แทนเขาแบบไม่มีหวงบอลไม่มีความเห็นแก่ตัวใดๆทั้งสิ้นสำหรับเด็กสิงห์นี่คือบรรยากาศสปิริตทีมที่พวกเขาอยากเห็นมานานครับจากปี 2 ปีก่อนนักเตะแย่งกันยิงจุดโทษกลายเป็นดราม่าวุ่นวายหลายต่อหลายนัดภาพราฮิมสเตอร์ลิงพยายามเข้าไปแย่งบอลจากโคพาลเมอร์มายิงจุดโทษเหตุการณ์อื้อฉาวในเดือนเมษายน 2024 เกมกับเอเวอร์ตันเมื่อโนนี่มาดูเอเก้กับนิโคลัสแจ็กสันแย่งกันจะเอาบอลไปยิงจุดโทษทั้งที่พาลเมอร์เป็นมือสังหารหลักถ้าจำกันได้เหตุการณ์ช่วงนั้นโคตรจะวุ่นวายส่งผลต่อสปิริตและกลายเป็นปัญหาใหญ่ของเชลซีเลยล่ะมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าทีมเต็มไปด้วยนักเตะอายุน้อยขาดวุฒิภาวะต่างคนต่างสนใจแค่สถิติส่วนตัวไม่มีใครนึกถึงบรรยากาศและภาพลักษณ์ของสโมสรเท่านั้นไม่พอมันยังส่งผลกระทบโดยตรงต่อคนยิงคือแทนที่จะได้โฟกัสจุดโทษตรงหน้าแต่โคพาลเมอร์กลับต้องมาเสียสมาธิเพราะเพื่อนร่วมทีมเห็นแก่ตัวไม่รู้จักหน้าที่การแย่งจุดโทษในทีมเชลซีเกิดขึ้นบ่อยถึงขั้นมาริซิโอ โปเชตติโน่ผู้จัดการทีมในขณะนั้นออกมาแสดงความไม่พอใจกับปัญหาที่เกิดขึ้นว่าเป็นพฤติกรรมที่น่าละอายและทำตัวเหมือนเด็กก่อนที่พอชจะยืนยันว่าพาลเมอร์คือคนรับหน้าที่ยิงจุดโทษและจะไม่ยอมให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกจากวันนั้นผ่านมาเกือบ2 ปีดูเหมือนหลายสิ่งอย่างจะเปลี่ยนไปแล้วครับสโมสรเข้าสู่การผลัดใบยุคสมัยนักเตะผู้จัดการทีมเข้ามาออกไปคนแล้วคนเล่าบรรดาแข้งต้นเหตุทั้งสเตอร์ลิงแจ็กสันมาดูเอเก้ต่างก็ถูกตัดชื่อจากทีมไม่ก็ตบเท้าย้ายออกกันหมดแล้วการที่ผู้เล่นก่อดราม่าจุดโทษในอดีตถูกลดบทบาทหรือย้ายออกไปเป็นสัญญาณชัดเจนจากสโมสรว่าเรื่องระเบียบวินัยและทัศนคติไม่ใช่สิ่งที่สามารถต่อรองได้ในระยะยาวขณะเดียวกันเมื่อทีมเริ่มปลูกฝังวัฒนธรรมใหม่ บรรยากาศและสปิริตของเชลซีก็ค่อยๆดีขึ้นต่อเนื่องนึกภาพจากเมื่อก่อนได้จุดโทษทีเดินเข้ามาล้อมวงแย่งกันวุ่นวายตัดภาพมาทุกวันนี้จานเป่าจุดโทษนักเตะเดินยื่นบอลแบ่งกันยิงสบายใจเฉิบจากเคยดูแจ็คสันมาดูเอเก้แล้วได้แต่ส่ายหัวช็อตเอนโซกับเอสเตวาลนี่อารมณ์ความรู้สึกคนละขั้วเลยนะโมเมนต์เมื่อคืนเต็มไปด้วยความเชื่อใจไม่มีใครแย่งกันเด่นแย่งกันทำสถิติส่วนตัวแต่ทุกคนพร้อมเล่นเพื่อทีมอย่างแท้จริงบรรยากาศสปิริตภายในทีมเชลซีตอนนี้นอกจากจะส่งผลต่อฟอร์มการเล่นในสนามแล้วอีกมุมอีกด้านยังแสดงให้เห็นว่าบรรดาซีเนียร์แกนหลักหลายคนดูทัศนคติโตขึ้นมากครับจากกัปตันริสเจมส์ท่านรองเอนโซ key man คนสำคัญอย่างพาลเมอร์ไคเซโดก็ดูมั่นคงพึ่งพาได้ทั้งที่ความจริงเห็นแบบนี้นี่ยังอายุน้อยๆ 23-25 กันทั้งนั้น กล่าวคือถ้านักเตะชุดนี้ยืนเป็นแกนหลักให้ทีมยาวๆ ไม่โบกมือลาย้ายกันไปไหนซะก่อน เรื่องสปิริตบรรยากาศในทีมเชลซีนี่หายห่วงไปอีกหลายปีเลยล่ะ และทั้งหมดคือ The Moment ฟุตบอลชั่วขณะหนึ่ง เพราะฟุตบอลอยู่กับเราทุกชั่วขณะ